ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ทางช่องแพกาฝากเมตตามหานิยม จะมานำเสนอท่านผู้ชมทางด้านกาฝากต้นหางนกยุงไทย นะครับท่านผู้ชมผมก็ไปตัดมาวันวันนี้นะครับท่านผู้ชม ก็เป็นกาฝากต้นหางนกยุงไทยแล้วก็มีจุกนะครับแต่ไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมก็เป็นกาฝากที่ ค่อนข้างจะหายากนะครับตั้งแต่ผมหามาก็เพิ่งเจอ อันเดียวนะครับท่านผู้ชม แต่อย่างอื่นพวกมะขามต้นรักต้นมะยมต้นอะไรนี่ก็เจอเยอะพอสมควรนะครับแต่หางนกยุงไทยนี่เพิ่งเพิ่งเจออันเดียวนะครับหลายคนก็อาจจะหาง่าย แต่บางคนก็อาจจะหายากนะครับแต่สำหรับผมเพิ่งเจออันเดียวครับท่านผู้ชม ก็เลยเอามาลงให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับตอนแรกก็ว่าจะถ่ายที่ต้นนะครับแต่ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายได้เพราะรถมันเยอะนะครับผม ผมก็จอดรถแต่ก็ไปหักมาเลยนะครับก็ขอแล้วก็ไปหักมาเลยครับท่านผู้ชมแต่ก็เป็น กาฝากต้นหางนกยุงไทยนะครับต้นหางนกยุงไทยนะครับท่านผู้ชมจะไม่ใหญ่จะต้นไม่ใหญ่นะครับท่านผู้ชมจะเป็นต้นเล็กๆก็เป็นดอกสีเหลืองและก็สีแดง นะครับและก็มีหนามนะครับท่านผู้ชม แต่ต้นที่ผมไปตัดมานี่ก็เป็นดอกสีเหลืองนะครับท่านผู้ชมก็มีหนามมีอะไรนะครับผมแต่ก็แต่ไม่มีใบของต้น หางนกยุงนะครับท่านผู้ชมผมก็ไปตัดมา คือกิ่งนี้มันกิ่งใกล้จะตายนะครับท่านผู้ชมมันก็เลยไม่มีใบ นะครับผมก็เลยลงให้ท่านผู้ชมได้ดูแบบนี้ นะครับผม ก็หากมีใครสนใจนะครับก็ลองติดต่อเข้ามาสอบถามกันดูได้นะครับผม ต้นหางนกยุงไทยครับท่านผู้ชมก็มีน้ำมีอะไรพร้อมนะครับแต่ก็จุกไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับท่านผู้ชม ก็ขอท่านผู้ชมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากคลิปเพียงแค่นี้นะครับผมก็สวัสดีครับ